เมื่อเบ
ไปตรงนี้เนาะ ว่า
ว่าอิตูจู
<laughs>
เกวคำยุมจี
ดิบยาม
หิดดูจูเขียวนินยุมคำมาเส้นได้บุญเบาแต่อย่าแค่แต่เจ้า เอ้ยบุญมาถึง บุญมาถึงลูกคุณจันลงปัดป่าบุญบ่นาคบเจ้าแลนทอกแม่ตามกังโยโยม หาปล่อยดังอยู่ยุ่มเปญาเพิ่นคงในโรคอย่ามานาน นาสาวตกได้ ให้จดจูจูรากาซอนเรจวามบุญ เรจวามบุญนำปานาเนีย ของตานางตีลังมาจอยอะไรเป็น เห็นบุญแต่น้อยจอยการร้อยนำขับหวานเดียว แก้มกองปอนางแลอยู่กองกองปีนี้ก็ได้ กองปีไก่กุลา ยามนั้นกองปีหนาซึ่งแก่ปานว่าพ่อแม่กองกินข้าวปลูกหญ้าแล้วตกเมื่อพ่อแม่กองหันหน้าใจน้อยเคยไม่มาเริน นาพ่อแม่กองจินจีนนาโนคาทุกข้า พ่อแม่กองกินจีนนาโนคาทุกเร็ว ว่าพ่อแม่กองจินจีนนาเคยไม่มาเยือใจกุยมาเป็นเขาป่าตั้งเตยใจกุย หอยมาเป็นคูบตั้งเตนาใจกุยมาเป็นเคยสืบเปรนาเป็นเริน นาใจกุยมาเป็น นาเคยสืบเรินเป็นสร้างใจกุยมาเป็นเคยสืบสร้างเรินเอ๋ยเรินพันกวานนาง พ่อแม่เตียกองลง เป่าขึ้นมึงมาพอมาพ่อแม่ตีกองน้อยมึง หงตานเตอนี่เป่าขึ้นบานามา กินแค่เจริญนาง อย่ามานาน นามอแก่งโคตรนโดดนาแค้นปล่อยสุกเดียแค้นโอไลนำ หำผึ่งอาตาดอกกับเกงยาแค้นโหลายนำผึ่งอาตาดอกเกงข้ ม ยามานา นาสาพันนางเขาเข่งยองตือไทยจอมเจิงสาพันนางเขาเข่ง ยองอ่ะอย่าจะมากันเนาะ
ลำดับเรื่องคาม
ตาดอกเก่งข้ามมายามานา นอามูสิบสี่ยายไปอันนา หายามนั้นมูสีผาลูกลังจอมเย่ถูกแก่ถูกกาเมื่ออัน หาลูกอันเตียวอันนายามนี้ไปน้องถาลูกลังจอมเย่ เมื่อเดียวคนเท่านางในเฮินปอเว คนหนุ่มนางเนอจันปอกูมากุมปอลูกอนผมกูบ้านรงเรกวนมา ความราไปกินนาต้นสายเมืองควันราไปเอวลีกลางบ้านรองเรกวนมา กวนอยู่แกเอ้ย เขาก็ยกมาแก เมื่อเดียวควันอยู่แต่ปืนน้ำก็ออกมาเต็ม ควันเส้นมากินเขาว่ากูแก ควันเส้นมากินแก กูโล พ่อแม่แกดำแกดังไว้ท่าพ่อแม่แกกะเรากู ท่ารองควันมา พ่อแม่ พำตึงเสมกันเดียวกับคิ้วเทนน้อยพ่อแม่พำตึงกุยเล่อ้อยเล่ควันเซลจี พ่อแม่ พำตึงควายซ้ำเส้นสุดมุนมาเกี่ยวพำตึงควายซ้ำเส้นทาแลงเกี่ยวมือสองรา